สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอกนะคะ
ครับก็บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับในการนำปัจจัยนะครับปักที่ต้นบายศรีหลักเก้าชั้นนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบายศรีบารมีการบายศรีต่างๆนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
พี่รัตนาแตนฟ้าสวัสดีค่ะ
บายศร
เราอยู่มุมนี้เราจะเห็น
ี เปิดทรัพย์ก็ดีนะครับ
พราหมณ์ทำพิธีพราหมณ์
หรือบายศรีเทพก็ดี
แล้วก็เห็นโต๊ะบวงสรวงด้วย
นะครับ ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ได้นำปัจจัยนะครับจะ 20 บาทหรือ 100 บาทนะครับ ได้นำมาติดที่ต้นบายศรี นะครับ เงินปัจจัยทั้งหมดนะครับ เราจะได้นำถวายแด่ท่านพระครู ประยุทธ์ธรรมาภินันท์นะครับ เพื่อให้ท่านได้ สร้างพระเจดีย์ศรีจำปาเขมิการเถรานุสรณ์นะครับณวัดศรีสำราญแห่งนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เราจะได้น้อมถวายให้กับท่านพระครูนะครับ
น้องแอนอ่านคอมเมนต์ เด้อครับ
ครับก็ นะครับเวลาขณะนี้9โมง16 นาทีนะครับเราจะเหลือเวลาประมาณ 3 นาทีจะได้เข้าสู่พิธีบวงสรวง เบิกเนตรอัญเชิญญาณบารมี พร้อมทั้งท่านนายกคงคาหลานเศรษฐานะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับทางด้านนายกนะครับท่านนายก พงธาหลานเศรษฐาครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทางด้านคุณอังสุมาลีพุทธซ้อน พร้อมทั้งท่านผอ.บุภาสวรรค์ นะครับขอเรียนเชิญครับ วันทองนะครับขอเรียนเชิญครับ ได้ทำการจุดเทียนประจำวันอาทิตย์นะครับขอเรียนเชิญครับ ครับเรียนท่านนี้ครับ ได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันอังคารครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทางด้าน ลุงพลและป้าแตน นะครับได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันพุธขอเรียนเชิญครับ ครับและลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทางด้าน ท่านยุทธศักดิ์คุณมีนะครับและ ท่านเทิดศักดิ์อุ่นวิเศษนะครับขอเรียนเชิญครับ ได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันพฤหัสนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญทางด้านคุณหมอ พินยุพลนะครับปรางทองพร้อมคุณอนุวัฒน์ ได้ทำการจุดเทียนประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณป้ายุพิน พร้อมทั้งเสี่ยบอยนะครับ จะได้ทำการจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับ วันเสาร์ พยาน ลูกกราบนมัสการ แม่ก่อน สำเนียงเสียงร้องลูก คุณพัฒทีนาคา คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล221คุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณนวโรกุตระธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายคุณพระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระพฤหัสบดี19พระศุกร์21พระเสาร์10พระราหู12พระเกศ9ท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชพระนเรศพระนารายณ์พระพิรุณโปรยปลายกระแสสินคุณอินทร์คุณพรหมคุณยมการท้าวจตุโลกโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้าคุมภาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีนาวัวฤาษีตาไฟฤาษีไกรกฎฤาษีทัศมงคลเพชรฉลูกันนักศิษย์วิทยาพระอินทร์สวนผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพ่อปู่ฤาษีทั้ง108ตนจงบันดาลดลด้วยประสิทธิ์วิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพักอักษรสถาพรจงเป็นกรรมสิทธิโอมนะโมนมัสสิตวาข้าแต่องค์พระศรีตีพิษพิสิทธิ์สุทธินิวังที่คุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมหน้าประรำพิธีเลยนะครับ เดี๋ยวทางด้านคณะปีพาทนะครับก็ เชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ ทางด้านบรมครูเครื่องไฟนะครับเครื่องไฟก็เปิดเพลงนะครับตามสบายได้เลยนะครับเมื่อวานวันพระเขาบอกว่าเปิดดังไม่ได้วันนี้ไม่ใช่วันพระเต็มที่เลยครับ กองยาวเริ่มได้เลยครับ
นี่นะคะ เป็นการถ่ายรูปนะคะ ร่วมกัน
เดี๋ยวเข้าได้อีกหนึ่งคนครับ ก็จะโดนบังนิดหนึ่ง
เฉพาะคนที่จุดนะครับที่เอาเทียนชัยได้นะครับ คนอื่นก็ไม่ได้ครับ เอาทั้งแท่งเลยก็ได้ทั้งแท่งเลยก็ได้ เอาทั้งแท่งเลย ครับ แล้ว สำหรับนะครับสำหรับผลไม้นะครับสำหรับผลไม้พีเตอร์เป็นคนแจกนะครับพีเตอร์เป็นคนเอาไปพอได้กินนะครับเป็นผลไม้ทิพย์นะครับเป็นผลไม้ทิพย์นะครับลุงพลผู้ใหญ่เหมา พี่ปีเตอร์นะครับมอบให้แจกนะครับป้าแตนนะครับแจกนะครับหยิบเอาแบ่งกันไปนะครับไปกินนะครับเพราะว่าเป็นผลไม้ทิพย์นะครับผู้ใหญ่เหมาแจกผู้ใหญ่เหมา แจกกันไปนะครับเพื่อไม่ให้การเป็นสุลมุนนะครับ แจกเลยนะครับลุงพลแจกเลย ลองรับเอากับลุงพลนะครับใครจะได้ผลไม้ทิพย์นะครับเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับ ครับก็ ทยอยเข้ามานะครับก็หยิบเอานะครับ ให้คุณพี่ยุพินเป็นคนแจกนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้การเป็นสุรมุนนะครับก็เอาไปแต่พอได้กินนะครับเพราะว่าเป็นของทิพย์นะครับเป็นของทิพย์ ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกัน ครับพิธีมีหลายท่านหลายคนนะครับเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ เอานะครับ พี่น้องบ้านเฮาบ้านใกล้บ้านเคียงหรือชุมชนตำบลกุเรือคำนะครับก็อย่าเพิ่งกลับนะครับ สักครู่สักครู่เอาผลไม้ทิพย์ไปเก็บก่อนแล้วก็ไปเซิร์ฟกองยาว ขนมทิพย์ขนมทิพย์ ขนมทิพย์ ครับวันนี้มีความสุขนะครับเพราะว่าเป็นวันสิริมงคล นะครับ ของพี่ของถิ่นนะครับก็เรียนเชิญกับพี่น้องบ้านเรานะครับ นะครับ มีโอกาสก็จะได้เจอกันนะครับ เดินทางปลอดภัย ขบวนกลองยาวจะเคลื่อนก็ประมาณ 12 นาฬิกาครึ่งนะครับ จะเคลื่อนนะครับไปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เซิ้งไปก่อนนะครับ สัก 20 นาทีนะครับ สัก 20 นาที
อ้าวใครอยากรวยออกมารำใครออกมารำแล้วรวย รำแล้วรวย